ครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้ลุงเด่นจะพามาชิมซาจิ้นนะครับ วันนี้ร้านลาบปลาไหล อี พี สิบครับพาเราไปชิมลาบด้วยกันดีกว่านะครับวันนี้มามาหิวข้าวกันนะครับตอน บ่ายสองสิบห้าบ้าหิวข้าวเที่ยงครับไปไปชิมครับครับผมบันเทิงนะครับร้านลาบบ้านร้านลาบปลาไหลในอยู่แถวบ้านฟาร์มนะครับลุงเด่นพาไปชิม ผักคอฟฟี่ร้านอาหารบะแปงและก็รสชาติเยี่ยมครับนี่ภาคสิบนะครับ ครับเมนูบะแพงเยี่ยมนะครับลาบหมูลาบควายลาบปลาห้าสิบบาทนะครับเมนูละห้าสิบบาทร้านนี้นะครับร้านประจำโรงเรียนเลยนะครับ วันนี้ภาคสิบนะครับนี่มาชิม มาคนเดียวครับ ครับโรงเรียนสั่งเลยลาบควายดิบหนึ่งนะครับอ่าร้านนี้แกงอ่อมอร่อยครับแกงอ่อมควายนะครับห้าสิบบาท หนึ่งแล้วก็ในๆก็มาชิมลูด้วยครับ ลูลูหมูลูนี่ครับ ลูเนี่ยทำจาก หมูเลือดหมูนะร้านนี้อร่อยครับอ่ะหนึ่งหนึ่งสามอย่างพอกินคนเดียวเนาะข้าวหนึ่งกระติบ ครับ อะไรนะครับ จากข้าวเหนียวหนึ่งนะครับร้านนี้บรรยากาศดีมากคนจะเยอะมากนะครับถ้าตอนเอ่อตอนเที่ยงเนี่ยมาเกือบจะไม่มีที่นั่งนะครับเต็มเลยครับเดินโรงเรียนได้เลยถ้ามาตอนบ่ายสองน้ำฟรีน้ำแข็งฟรีนะครับ ผักกันยังเยอะโรงเรียนไปไปดูครับ กับเมนูเยอะแยะเลยนะครับไก่นึ่งน้ำพริกข่าปลาคังลวกจิ้มมีครับเมนูเยอะแยะเลยครับเรามาดูเมนูผักก่อนนะครับนี่ครับ เต็มเต็ม ตักฟรีเขามีที่ตักในจานให้หยิบฟรีนะครับอุ้ยมีเสียงเพลงโรงเรียนรีบตักหน่อยครับ ครับผมผักเยอะมากเลยครับแล้วก็มีผักเอาไปกินกับลูกนะครับมีใบมะกรูดทอดพริกทอดนี่ครับมีนะครับอ่า ครับผมมาชิมร้านนี้แบบผิดหวังแน่นอนนี่ครับ เมนูอันนี้สี่สิบบาทห้าสิบบาทครับลูหมูครับมีลูหมู มีอันนี้เขาจะแถมให้ชุดนี้กินกับลูหมูนะครับมีมะแก้วเพื่อนผมไปคอนมาชิมแล้ว แล้วก็นี่ลาบควายครับ โอ้หกสิบบาท ลาบควายของขมลาบอะไรเนี่ยขมดีได้โรงเรียนครับนี่ครับลาบพักนี่แล้วแต่เขาหยิบมาตามใจชอบเลยครับอือครับ ครับแต่ว่าโรงเรียนลืมอ่า ขาต้มขมนี่นะโอ้มากินคนเดียวนะครับเนี่ยกับพังกับข้าวสามอย่างผักเยอะๆเลยครับ โฟกัสมันติดรูหน่อยคนมันเคยกินอาจจะ น่ากลัวนิดนึง เป็นเลือดหมูเพื่อกั้นกับชุดเครื่องเทศทั้งเหนือครับ แล้วนี่ก็เป็นลาบควาย คนเหนือคนเมืองเขานี่จะยังมากครับมีนี่ตัว คนผักนี่กับน้ำลายปุ๊สดๆนะครับพร้อมชิมเลยเดี๋ยวรอแกงอ่อมแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมนะครับแกงอ่อม เข้มข้นมากอือหือ นี่ครับแกงอ่อมแกงอ่อมจิ้นควาย โอ้โหได้เยอะมากนะหกสิบบาทห้าสิบบาทครับ ดูโอ้โหจัดเต็มเลยครับ แกงอ่อมลู แล้วก็เอ่อ ลาบควายนะครับลูหมูปลาตัวพักเยอะแยะเลยอ่ะพร้อมชิมเลยครับนี่ครับ อร่อยมากเจ้านี่นะโรงเรียนการันตีนะครับกินหมดนี่มาถึงสองร้อยบาทครับ ครับผม ถึงเวลาชิมเลยโอ้โห มาเนอร์มาเนอร์มากินลาบครับกินลาบกินลู เวลากินลูกมันก็จะมีมี อ่ามีมีมีเอ่อใบมะกรูดทอด พริกทอดนะครับเอาเรามาผสมกับตัวลูกนี้ก็จะอร่อย จิ้มเลยมา ลาบควายครับบ่ายสองแล้วหิวข้าวขนาด ลดไปเลย ครับ ขมขนาดนะเครื่องเทศหอมขนาดด้านอะไรครับ อืม ยอด ขมหวาน กับมะเขือดองหน่อย ยอดครับ มามามาหีบลู หีบลูครับ อืม เนาะ สุดยอด ชิมเอาแกงอ่อมเนอะ ครับอืม แกงอ่อมชิมดู อืม เปื่อยมาก อร่อยต้องสั่งครับแกงอ่อม เป็นใส่เครื่องเทศแบบสมุนไพรตั้งเหนือแต่มันหอมครับ ละลายในปากเลยตุ๋นได้ดีมากตุ๋นได้เยี่ยม บะหมี่ติติครับวันนี้ครับมามามากินข้าว ใส่เข้าไปปุ๊บ ตับควาย นี่ตับควาย ตับควายครับ ไผ่ไม่เอลเจียงไฮ้เรียนเชิญด้านนี้ ไอ้เป็นมะเหมาไว้เป็นพุกนะครับ ไผ่ไม่เอาเจียงไฮ้เรียนเชิญ ร้านแกอยู่บ้านฟาร์มนะครับ search ใน Google เจอว่าร้านลาบป้าไหลนะครับอยู่มาทั้งสถาเอ่อ ขนส่งขนส่งจังหวัดเชียงรายขนส่งโดยสอบใบขับขี่นะครับหลังสนามบิน เจอเลย อยากกินลาบของแท้ ผมผม อร่อย กำลังหิวข้าวตอนบ่ายสองสุดยอดครับกับพริกทอดหน่อย กินลูกกับใบมะกรูดทอดหน่อย ผักขาวตอง เขาเอามาสกัดเป็นน้ำน้ำผักขาวตองขวดเป็นพันครับ นี่เขากินแบบ ใบเอ็นไปเลย ถ้าว่ามาแนะนำจะไปมาตอนเที่ยงนะครับจะบ่มีที่บ่มีที่นั่ง มาตอนก่อนเที่ยงหรือว่ามาหลังเที่ยงได้กินครับ
ไอ้ใจลุงเด่นก็
ครับ อ๋อแมนอยู่ครับ
ที่ทำ channel ยูทูบนะ
แมนอยู่ครับ
ก็ว่า
นี่เป็นครับที่มากิน
<laughs> เออ
มากินร้านนี้ประจำวะครับ
ครับบ้านอยู่ไกลนะครับ
อ๋อนี่ผักซิปของผมนะครับนี่ผมมากินผักซิปแล้วครับ
หักซิปแล้วเนาะ กูเตียหันกินกับปูกับกุ้งนะวันนี้หยอกลู่นะครับนะ
จอครับ วันนี้อยากอยากรู้เลยครับวันนี้
โอ้นี่ผมได้ออก channel แต่กัน
ใช่มันผู้พอนะครับ มีข้อกันครับ
จำ จำเสียงได้ครับจำเสียงได้
อืมอยาก
นะครับตามสบายตามสบายแบบคนแล้วครับ
รู้หมอขนาดครับ ครับผม
ตามสบายดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ มีโอกาสไปยาบ้านนะครับ
ครับ
ครับโอ้ลองเบา ก็ว่าหิ้วไว้เป็นปุกเหมือนกันนี่เนาะ
จำเสียงได้
อ๋อครับ มากินข้าวมีคนหัวจักอยู่ครับ มาซดลูกกันต่อ ครับ ซดลูกต่อ อืม ก็ผักกาดน้อย เบาๆเข้าหน่อยเพราะของกินกับกับ กับข้าวมันเยอะครับลุงเด่นต้องเบาๆหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจะอิ่มก่อน สด ครับ แกงอ่อม อืม ตุ๋นได้สุดยอดเลยครับเปื่อยนี่ขนาด ต้องลองต้องได้เคี่ยวเลย อือหือ ความหิวบวกกับ รสชาติอาหารเนี่ยวันนี้เราเรียนให้ห้าดาว กุ้ยลาบ ขมนี่ครับขมแล้วหอมเครื่องเทศนี่ อากาศ เอามาตอนบ่ายๆเปิดได้ตุ๋นไว้เมินไงมันก็เลยยิ่งเปื่อยดีครับหม้อขนาดเลย ต้มขมกำกินลู่กำ อืมมันก็ ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆ แก้ปวดถึงประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ สองทุ่มมั้ง มาคุยหลับไปครับ <coughs> ถ้ามากินกันหลายคนน่ะจะมอกกว่านี้ เรามียาฆ่าเชื้อหน่อยโอ้สุดยอด แต่วันนี้ผมมาทำงาน แล้วมันก็ยังเจ้าอยู่แล้วผมมาคนเดียวด้วย ผมเนี่ยผม ผมสะใจครับ ลืมใส่มีเอามีใส่หน่อย เอาแบบกูทอดใส่ลงไป ฉีกพริกเป็นชิ้นๆใส่ไป ไม่ใส่เยอะเผ็ดละ ขยำ ปลาทอดสมุนไพรร้านนี้ก็ตัวใหญ่มาก รูครับ เจอลูกโดดไปพริกเกลืองเม็ด อือหือสุดยอด ขอบคุณอาหวัง อาหวังภูเก็ตนะครับ ตรงเอ่อเชอรี่ แกอยู่แม่สลองนั่นแหละแก แล้วก็ญาติส่งเชอรี่ไปที่ภูเก็ตแกก็เลยส่งกลับมาโรงเรียนตีเชียงรายต่อครับ ถูกใจมาก หิบดูหิบดู กินข้าวเหนียวไม่ตอนเนี่ยจริงๆลุงเด่นมายากเท่าไรนะกินแล้วมันใครรับ แต่ว่าหิวข้าวครับ อืมสุดยอด แต่จริงเมนูเนี่ย กินกันสองสามคนสบายอิ่มเลยครับ ได้เยอะ กินกันสั่งเมนูนี่นะกินกันสามคนสบายครับ น้ำแข็ง ฟรี น้ำดื่มถ้าเอาเป็นขวดอ่ะเสียตังค์ แต่ถ้าเอาเป็นขวดอ่ะ แกก็มีแบบใส่โถมาให้ฟรีนะครับ ประหยัดไปในตัว ไอ้หมูนักดื่มทั้งหลายนะ น้ำกับฟรีน้ำแข็งกับฟรีครับกินกันยาวเลย อืม ยอด กินลาบกินลูมพักต้องนัก อืมผมกินเขือ บะเขือมาดองน้ำปลาครับ ไปว่าโรงเรียนเกิดอาการอิ่มหรือสดลมครับว่า แกปรับปรุงร้านใหม่ขึ้นกว้างขวางขึ้นเยอะครับ อร่อย อันนี้เป็นของคะน้า อร่อยมากเลยแบบกับข้าวมันเยอะไปหน่อยเมื่อกี้มันเป็นกองข้าวน้อยข้าแม่ครับเห็นยังก็หิวตอนบ่ายสองตอนบ่ายสองกองข้าวน้อยข้าแม่ครับอืมที่ผมยังจะสั่งย่างตัวหน่อยหิวข้าวอ่ะอร่อยครับต้มขมอ่ะเป็นตุ๋นไว้แบบเมินมากครับขนาดเอ็นเอ็นพวกนี้มันจะเหนียวนะแต่ถ้าเขาตุ๋นเมินๆอ่ะแกงอ่อมนี่เหมือนต้มแซ่บหรือเหมือนต้มขมนะครับแกงอ่อมนี่แกงอ่อมคือต้องโขลกพริกเอาไปคั่วกับจิ้นแล้วกับตุ๋นเมินๆจะเป็นแกงอ่อมถ้าต้มขมเนี่ยกับข่าตะไคร้ต้มน้ำเดือดข่าตะไคร้ใส่เอาซับเนื้อเดี๋ยวเราต้มใส่ไว้ต้มจนมันเปื่อยแล้วก็เอาดีเอาเพี้ยใส่ลงไปนะครับเป็นต้มขมต้มแซ่บก็เหมือนกันบีบมะนาวโรยพริกขี้หนูหรือว่าพริกป่นใส่บีบมะนาวใส่มันจะเป็นน้ำปลาใส่เป็นต้มแซ่บถ้าแกงอ่อมนี่จะมีเฉพาะภาคเหนือภาคอื่นก็จะเป็นต้มแซ่บต้มขมแกงเนื้ออย่างไปครับแต่ว่าแกงอ่อมนี่มีเฉพาะภาคเหนือเป็นใส่เอาข่าแว่นใหญ่ๆบางบ้านจะซอยตะไคร้ใส่เป็นเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับสุดยอดนะครับนี่ครับลาบควายข้าวเหนียวก็เหนียวได้ใจให้ผมจะให้ดูต้มขมดีๆนะครับก่อนปิดคลิปอะลืมไปว่ามีเสียงเพลงผมจะลงได้ก่อนดูนะครับต้มขมแกงอ่อมเปื่อยดีนะครับสุดยอดนะครับสุดยอดไปผ่านไปผ่านมาเชียงรายก็ลองแวะมาชิมดูนะครับร้านลาบปลาไหลนะครับก็คลิปนี้ก็เล่นกันถึงสมควรแก่เวลานะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะครับแล้วก็ใครไม่เอาเชียงรายอยากชิมก็ต้องแวะมาชิมครับ search หาดูนะครับร้านลาบปลาไหลลุงเด่นการันตีครับอร่อยมากสุดยอดเลยครับ ร้อยอิ่มเช็คบิลนะครับ กี่บาทนะครับ
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบบาทเองเนี่ย <laughs> ร้อยหกสิบบาทครับ ได้เยอะนะแล้วอิ่มแป้นะครับร้อยหกสิบบาท ผักฟรีเรียนกินแบบจัดหนักครับ ถ้ามาก็เปิดหลายคนยิ่งอร่อยกว่านี้นะครับ นี่ครับ โอ้โห บรรยากาศร้านลาบปลาไหลครับ ครับผมผ่านไปผ่านมามาแวะชิมดูนะครับ ร้านลาบปลาไหลครับ